เชียงใหม่ and ลำปาง พี่อธิษฐานวงศ์ใหญ่ ก็ jam with us about two song หนึ่งสองเพลงนะครับสหายสุรา Little Thai song special request.
ไม่อยู่ในนะครับไม่อยู่ในกล่อง เสียบเลยพี่เสียบเลยพี่หมอเสียบเลยนั่นแหละ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปานเครื่องลดกลั่นดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์กลายเป็นต้องเปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมาเพื่อนกินหาง่ายและเพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจเจ้าให้เกลอน้ำดีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเราดื่มน้ำลำพันถึงวันอภรอ่อนลมชมดาวสกิดปากก่อนมาลงมาเล้ามาเล้ามาลงสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรายืนยืนท่านสุนทรภู่ทิศบุราพัดจืดจืดจัดและคนอื่นอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดลมลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีกลั่นดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไป สุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา ลุงแดงเป็นคนง่ายๆ วันไหนเหงาก็ช้าง ถ้าอ้างว้างก็สิง วันนี้เมียทิ้งเลยลีโอ Welcome to Thailand อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรายืนยืนท่านสุนทรภู่ทิศบุราพัดจืดจืดอยากบอกและคนอื่นอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดลมลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีกลั่นดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไป สุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา โยโย่ พาสบเตียงเพียงสบตา
ขอบคุณครับ
พาสบเตียงเพียงสบตา
มาแล้วอีกสักสองเพลงเอาเพียงสบตากับเชี่ยวฉัน สองเพลงนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผอ. แดงนะครับจากลำปางนะครับรองผอ.จากโรงพยาบาลลำปางแต่ตอนนี้เกษียณแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่บ้านไม่ได้
<laughs> ตอนนี้ว่างงานเลยมาปฏิบัติธรรมที่ Easy
ผอ.แดงนะครับ He just retired about 15 days.
Yeah,
Retire and then have money for pension money and drink every night.
I'm a
Okay, for happy for the rest of his life.
Welcome to Thailand. Yeah, we enjoy together. Yes. This Thai song, very popular song when I was young. <laughs> พาศพเตียง เพียงสบตา ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่กลายสับสน ฉันขอติดตามด้วยความอดทน ถึงนอนตากฝนยอมทนตามเธอ น่ารักน่าจะนอนจะตรอมใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไปนะทำให้สน หากแม้เปลี่ยนใจก็เธอด้วยคน ชะชะชะ เดินตากฝนยอมทนตามเธออ้าว Let's dance อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ ว่าใจมันเบลอรักเธอเต็มสวง อยากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไปอ้าวดังๆช่วยกันหน่อยรักในวัยรุ่นคือรักจนแรงแผดไปด้วยความร้อนแรง แม้ตัวเธอจะนั้นนี้แสนไกลห่างแต่ฉันไม่หยุดรักเธอ สุดยอดมากเลยโอ้โห สุดแดนเซอร์ของเราชะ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 โอ้ ว้าวชะ มา ใครไม่ลุกเต้นแสดงว่าแก่แล้ว ชะ ชะ เออ เออ อ้าวว่าพร้อมกัน อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเบลอรักเธอเต็มส่วน อยากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป รักวัยรุ่นว่าไง รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง แม้ทุกทุกเธอจะมีแสงไฟอาบแผ้วฉันไม่หยุดรักเธอ ชะ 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 โอ้ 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 Non-stop dancing. You can dance with us. Yeah. ชะ ชะ
ม่วนขนาดเนาะ ม่วนขนาดว่าสีน่าจะม่วน
อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอและทำให้ฉันต้องผิดหวังเพราะฉันแค่พังไกลมาเพียงเจอเธอ แต่ต้องเจอเธอกันอยู่ทุกวัน สักคำหนึ่งยังไม่ยอมทักทายหัวใจฉันแตกสลายผู้หญิงสบายคงจะพบใครใหม่เอ้า ก็หัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปยิ่งห่วงและพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงอาช่วยกันเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี่ห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามที่ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียว ชะ ชะ ม่วนขนาด ชะ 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 ชะเดี๋ยวช่วยเรียกรถกู้ภัยด้วยนะ วันนี้มาฉลองเกษียณ หัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปยิ่งห่วงและพะวงคนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อใครเชื่ ฉันอย่าหลงไม่เชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริงโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียว เชื่อฉันอย่าหลงไม่เชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียวเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับมีความสุขมากๆเลยนะครับ
คุณพ่อแดงมากนะครับที่ให้เกียรติมา
ขอบคุณพี่หมอมากนะครับ อย่าลืมค่าธรรมเนียมนะ
จักสตางค์ก่อนเดี๋ยวไปสตางค์กัน
ค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมนะ ขอบคุณครับพี่หมอ
ขอบคุณมากนะครับบอกว่ามาก็เตรียมมา200-300ตลอดมันเสี่ยงตลอด
ม่วนม่วนม่วน
มีเพลงมา200นะเดี๋ยวน้องมันสตังค์ได้ก็ยังแพงได้หมดสตังค์มา ขอบคุณมากนะครับที่มอบเบียร์มา3ขวดนะครับแล้วก็รางวัลเดี๋ยวดูก่อนเพลงอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ
สุดยอดสุดยอด
Still Got the Blue พี่ออสมา มาดู